สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแอริกะอีกแล้วนะคะ วันนี้แอริกะมีขนมใหม่มารีวิวอีกแล้วซองกุ๊กกิ๊กน่ารักมากเลย มันเป็นเยลลี่นะคะ ให้เราทำเยลลี่ แล้วก็เราสามารถผสมสีแล้วก็ paint สีลงไปบนแบบที่เราทำออกมาได้ มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือแม่พิมพ์ของเขาที่เขาให้มา ส่วนอันนี้เอาไว้ให้เราทำเอามาปั๊มลงไปในพิมพ์ เวลาเราดึงออกมาเนี่ยเราก็จะได้เป็นรูปการ์ตูนนะคะ แม่พิมพ์ที่เขาให้มาก็จะมีเป็นรูปกระต่าย รูปเต่าผีเสื้อ รูปเห็ด แล้วก็รูปรถ นี่ อันนี้นี่เหมือน
อ๋อถาดสี จานสีจานสี
อาจารย์เฉลิมชัย มันคือศิลปะ มันต้องมีมิติ เขาบอกว่าขั้นแรกเนี่ยเราควรจะต้องตระเตรียมตัวพิมพ์ของเราก่อน นี่นะคะ บอกว่าให้ดึงออกมาแล้วก็ใช้นิ้วปั๊มมันลงไป
กระเด็น
เย้ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาผสมสีกันเลยค่ะ สีที่เขาให้มาเนี่ยก็คือแม่สีนะคะ จากนั้นนะคะถ้วยตวงค่ะ ใส่น้ำลงไป ใช้ที่คนๆนะคะ คน อุ้ยสนุกอ่ะ ตอนนี้นะคะ แอริกะผสมสีเรียบร้อยแล้ว ได้มาตามนี้เลย เราก็จะมาเริ่มตกแต่ง ยากจังเลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการเพ้นสีของแอริกะบอกเลยว่างานนี้เนี่ยต้องใช้ความพยายามอย่างสูง ลูกหลานคนไหนที่คิดจะเอาขนมอันนี้มาเล่นรับรองปวดคอแน่นอน สำหรับใครที่คิดจะทำอันนี้เนี่ยแอริกะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากก็คือตอนที่เราผสมสีนะคะ ผสมน้ำเนี่ยก็ให้กะปริมาณน้ำให้ดีไม่ต้องใส่น้ำเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวพอมันเหลวเกินไปเนี่ยเวลาเราเอามาระบายสีในช่องต่างๆเนี่ยมันจะไหลปนกันหมดเลยแล้วมันจะไม่สวยเราก็ต้องให้เนื้อมันออกเหนียวๆนิดนึงมันจะได้ระบายสีได้ง่ายนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแอริกะต้องขอลาไปก่อน
เฮ้ยชิมก่อนดิ
อุ้ยจริงเหรอเสียดายอ่ะเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างวันนี้เราขอกินเห็ดเพราะว่ามันสวยน้อยสุด ดีมากเลยรสชาติคือ มันกลิ่นครีมโซดานะคะทุกคนก็หายไปแล้วค่ะกับที่เรานั่งเพ้นท์กันมาเมื่อกี้สำหรับวันนี้นะคะแอริกะก็ขอลาไปก่อนแล้วมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย ติดไฟ